แม่ๆหลายคนหลายท่านนะคะที่เป็น FC โตเกียวมิวสิกอาจจะแปลกใจว่าน้องสกายไปอยู่ไสคือบ่เห็นน้องสกายเลยนะฮะผ่านไลฟ์สดผ่านกองของค่ายโตเกียวมิวสิกหรือทีมงานโตเกียวมิวสิกเลยหมู่เจ้าขาแม่ๆหลายคนก็สิรู้แล้วว่าน้องสกายไปอยู่ไส นะฮะตั้งแต่เดิมเริ่มที่นะคะน้องสกายฮอลลิคนะฮะเพิ่นก็บ่ได้สังกัดกับค่ายโตเกียวมิวสิกแต่ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์นะฮะก็ให้โอกาสน้องสกายได้เข้ามาทำงานได้เข้ามาร่วมนะคะสร้างสรรค์ผลงานนะฮะกับค่ายเพลงโตเกียวมิวสิกมามีส่วนร่วมใน EP ต่างๆกิจกรรมต่างๆของโตเกียวมิวสิกค่ะ นะฮะ ล่าสุดนะคะอาทิตย์ที่ผ่านมาทางคุณแม่น้องสกายก็ได้มีกำหนดการเดินทางกลับประเทศฟินแลนด์นะฮะ แล้วคุณแม่ปกติแล้วก็เช่าบ้านอยู่ที่ขอนแก่นนะฮะอยู่ใกล้ๆกับค่ายเพลงโตเกียวมิวสิก เนาะหลังจากนั้นนะฮะเพิ่นก็ได้จะได้มีกำหนดการเดินทางเพื่อไปที่ฟินแลนด์แล้วน้องสกายเพิ่นก็บ่ทันได้อยู่ในสังกัดของโตเกียวเนาะและอีกอย่างหนึ่งเพิ่นก็สิได้อยู่คนเดียว นะฮะมันบ่ปลอดภัย นะคุณแม่นะฮะคุณแม่ของน้องสกายก็ได้ดำเนินการเนาะ พาน้องสกาย ได้ไปอยู่กับคุณแม่บัวผันทั้งโสนะฮะหมอลำซิ่งชื่อดังหมู่เจ้านะฮะหลายคนก็สิฮู้จักแล้วนะว่าแม่บัวผันทั้งโสเป็นผู้ใดนะหมู่เจ้าขานี่เอง เนาะได้ไปฝากกับคุณแม่บัวผันทั้งโส ให้คุณแม่บัวผันทั้งโสได้ฝึกสอนฝึกลองฝึกล่ำนะคะแล้วที่สำคัญนะคะคุณแม่บัวผันทั้งโส เพิ่นก็ยังได้ให้โอกาสน้อง นะฮะ น้องสกายก็คือลูกของแม่บัวผันคนหนึ่งนะคุณแม่บัวผันก็ได้บอกไว้แบบนั้นเพราะคุณแม่ ได้เป็นเพื่อนรักกันนะฮะกับ คุณแม่น้องสกายนะหมู่เจ้าเนาะหลายคนก็สิฮู้จักละเนาะหลายคนบ่ทันได้ฮู้จักก็ได้มาท้าวความนะฮะให้ฟังกันอีกนะคะช่วงหนึ่งนะเมื่อคืนนี้เพิ่นก็ได้ไปทำการแสดงที่อำเภอบ้านบึงจังหวัดชลบุรีโอ้โหหมู่เจ้าขานะฮะฝรั่งร้องหมอลำว่าซั่นเถาะหมู่เจ้า <laughs> จังใดก็ฝากแม่ๆนะคะทุกคนคนใดที่รู้จักกับน้องสกายเนาะกะแวะเวียนไปให้กำลังใจไปชมคลิปเบิ่งคลิปนะฮะให้น้องแน่นะฮะหนูก็สิมาเว้าเรื่องน้องสกาย เป็นช่วงๆนะคะ ช่วงนี้ก็สิเว้าบ่อยแน่เด้อนะคะ จะมาแจ้งข่าวแจ้งสารนะฮะ จะให้การสนับสนุนน้อง ที่ผ่านมานะคะ ที่ผ่านมาเป็นหยังหนูบ่ได้ออกมาเว้านะคะ พอดีกะงานรัดโตนะคะ งานของตัวเองกะหลายหมู่เจ้าขา ทำบ่ทันเว้าบ่ทัน ข่าวสารเกี่ยวกับโตเกียวมิวสิคและกะคณะหมอลำต่างๆ ทั่วภาคอีสานทั่วประเทศไทยเฮาก็เยอะแยะมากมาย หนูเว้าบ่ทันนะคะ อยากเว้าเก่งๆอยู่หมู่เจ้าขา แต่มันเว้าบ่ทันอีหลี เรื่องเว้าเองตัดเองต่อเองนะฮะ แล้วก็งานเจ้าของก็มีประจำอีก เป็นหยังค่อยเฮ็ดงานประจำหมู่เจ้าขา <laughs> เป็นหยังคือบ่มานั่งเว้าข่าวอย่างเดียวโลดหมู่เจ้าปัจจุบันนะคะ นะ รายได้นะคะ มันขึ้นอยู่กับรายได้หมู่เจ้าขาเนาะ มันบ่สมมาพอควรกัน มันสิเอาตัวบ่รอดว่าซั่นเถาะ คันเฮามานั่งเว้าอย่างเดียว <laughs> เพราะว่าสิ่งที่เฮาออกมาเว้ามาเฮ็ดนี่ก็คือความรัก ความชอบ และที่สำคัญอยากสนับสนุนคนที่เฮามักนะ เว้าง่ายๆคือเจ้าของก็เป็น FC ว่าซั่นเถาะ FC ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์นะคะ FC มาตั้งแต่ใดตั้งแต่เพิ่นอยู่ฟินแลนด์ หาเก็บเห็ดแหน่ ตำบักหุ่งแหน่ กินทุเรียน เอาทุเรียนอันอ้างพ่อแหน่ พ่อบ่มักทุเรียนอีหยังเนี่ย เยอะแยะมากมายนะคะ เรื่องเก่าๆที่ผ่านมาเนาะ ฝากไว้นำน้อง สกายฮอลลิค เด้อหมู่เจ้าขา ล่าสุดเพิ่นได้ไปอยู่กับคุณแม่บัวพันธ์ ทังโส เพื่อไปหัดลำหัดร้องและเบิ่งเจ้าของด้วยว่านะฮะ ดูตัวเองด้วยว่าตัวเองชอบแบบไหน ชอบไปทางหมอลำนี่บ่ หรือชอบไปทางเต้น หรือชอบไปทางฟ้อนทางลำนะฮะ นั่นแหละก็เป็นการฝึกหาประสบการณ์ที่ยั่งยืนหมู่เจ้าขา ถ้าเพิ่นสอน พาเพิ่นเรียนลำได้ ลำได้ ร้องได้นะฮะ นี่คือเป็นอาชีพที่ยั่งยืนได้เลยนะฮะ ร้องลำได้ไปจนแก่เฒ่าจนเบิดแฮง มีผู้จ้างคือเก่าหั่นล่ะค่ะ ลำได้ร้องม่วน แม่นบ่หมู่เจ้าขา จั่งใดก็ฝากแม่ๆทุกคนนะคะ ให้กำลังใจน้องแหน่เด้อ ให้การสนับสนุนน้องค่ะ